หากเราต้องจากกัน
ครับสวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกธนสิทธิ์โชคธนาวิสิทธิ์ครูโรงเรียนวัดสะบัว ในนามคณะครูโรงเรียนวัดสะบัว นะครับการร่วมงานกับท่านผอ.ผู้อำนวยการ วชิโรจน์กระจ่างวง ในการร่วมงานกับท่าน มาถึงจะ เวลาไม่มากนะครับ แต่ก็ มีสิ่งที่ประทับใจ แล้วก็มีสิ่งดีๆให้คำปรึกษาคณะครูโรงเรียนและให้ความกันเอง นะครับ ในเมื่อ ถึงเวลาของคณะครูหรือ ครูน้องๆที่เขาบรรจุใหม่นะครับถึงจะถึงเวลาที่จะทำการประเมิน ท่านก็จะแนะนำมาให้เตรียมตัวนะครับก็ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ให้ ความสำคัญกับคณะครูเพื่อพัฒนา ในด้านอาชีพ นะครับ ให้เจริญขึ้นแล้วก็ให้ดีนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีท่านก็แนะนำ นะครับก็อยู่กันแบบมีความสุขครับ
ครับตลอดระยะเวลาที่ รับราชการมาเป็นเวลา สามสิบหก ปี นะครับก็ได้ค้นพบ ความสุข จากการทำงานนี่ นะครับ มีความสุขที่ได้ทำงานในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ ปรารถนา และใฝ่ฝัน อยากจะเป็น นะครับ มีความสุขที่ได้เพื่อนร่วมงาน มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี นะครับ รู้บทบาทรู้หน้าที่ มีความสามัคคี ตั้งใจในการ ทำงาน อุทิศตนเสียสละ ให้กับการทำงานอย่างดีเยี่ยม มีความสุขที่ได้ทำหน้าที่จัดการศึกษา จนทำให้ โรงเรียน ครูและบุคลากร ตลอดจนนักเรียนนี่ มีมาตรฐาน ตามที่ หน่วยงานได้กำหนด นะครับ มีความสุข ที่ได้ทำงานจนเกษียณอายุ ราชการ โดยไม่มีมลทินมัวหมอง นะครับไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสุข ทั้งสี่อย่าง นะครับที่ได้รับจากการ ทำงาน ในตำแหน่ง ครูแล้วก็ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ในนามตัวแทนของ คณะครูโรงเรียนบ้านแดงสหราชวิทยานะคะก็มีอะไรที่จะมากล่าวถึงท่านผอ.สมชาติปฤกไทยสงฆ์นะคะเนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ รู้จักกับผอ.สมชาติสมัยเป็นเด็กๆมาแล้วเพราะว่า เราอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะละแวกเดียวกันนะคะบ้านก็ใกล้ๆกันนะคะ ครอบครัวของท่านนะคะก็เป็นญาติผู้ใหญ่ ที่เรานับถืออยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่ท่านย้ายมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะท่านเป็นผู้บริหารที่ ให้ความสำคัญกับ เพื่อนร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานนะคะก็จะสามารถปรึกษาท่านได้ทุกเรื่องนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ก็ขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวท่านอบอุ่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณแม่บ้านนะคะ ของท่านนะคะก็เกษียณพร้อมๆกันนะคะ น้องๆบอกว่า <coughs> อยากเห็นผอ.เลี้ยงหลาน ขอให้ผอ.นะคะ กับป้านิดนะคะได้เลี้ยงหลานไวๆแล้วก็สนุกสนานกับวัยเกษียณท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมคิดถึงโรงเรียนบ้านแดงด้วยนะคะ มือใดหยาเงาสิโทอันเออเอิญเด้อค่ะมือใดหยาหยาเงาสิโทเอิญเด้อค่ะอ่านไลน์เน่ ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะขอให้ท่าน ก้าวสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สมชาติปริสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงสาราชวิทยา ครบวาระ ก็รู้สึกใจหายนะครับแต่เมื่อ มองย้อนอดีตนะครับก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอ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 บคุณ คณะครู โรงเรียนบ้านแดงสาราชวิทยาทุกคน กรรมการสถานศึกษา นะครับที่ มีความ เป็นกันเองให้ความร่วมมือนะครับเป็นกันเองสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้บริหารโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนพุทไธสงหนึ่ง นะครับที่ เกื้อกูลกันอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันโรงเรียนเล็กพึ่งพาอาศัยโรงเรียนใหญ่ บางครั้งโรงเรียนใหญ่ก็พึ่งพาโรงเรียนเล็ก มีความสุขกับการทำงานนะครับมีความสุขกับการทำงานกับทุกๆคน นะทำงานให้มีความสุข นะครับอยากแต่ละวันนี่อยากมาโรงเรียน อยากมาทำงาน นะครับพอมาถึงแล้วก็ เมื่อมีงานทำวันๆมันก็ผ่านไปอย่างมีคุณค่า ก็ขอฝากนะครับก็ขอฝากน้องๆลูกๆและหลานที่ จะจะเติบโต เป็น อนาคตเป็นผู้สร้างคนในนามของความเป็นครูนะครับโดย โดยอยากจะฝากว่าทุกคนมีจิตวิญญาณของความเป็นครูเต็มเปี่ยม นะครับ ครูรักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักงานเหมือนชีวิต รักศิษย์เหมือนลูกเหมือนหลาน นะครับนี่คือความเป็นครู ในส่วนของตัวผม ก็เหมือนกับที่กล่าวไปแล้วก็คือ อยู่ให้เขารัก จากให้เขาคิดถึง ก็ขอฝากแค่นี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะสมาชิกในกลุ่มโรงเรียนพุทธสงฆ์หนึ่ง นะครับที่ให้ความร่วมมือ ในการทำกิจกรรมทุกอย่าง ที่เป็นกิจกรรมของกลุ่มกิจกรรมของโรงเรียนให้ความร่วมมือด้วยดีตลอดมาด้วยความเสียสละ ก็ขอบคุณครับ
ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ในการบริหารงานโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ประสบผลสำเร็จนั้น ผมโชคดี ที่มีคณะครู และบุคลากร ทางการศึกษา ของโรงเรียนที่มี ใจรัก การทำงานและตั้งใจการ ทำงาน และ สิ่งที่สำคัญอีกอย่าง ผมมีที่ปรึกษาที่ดี ทั้งผู้บริหาร และก็ครูผู้สอน ท่านแรก ท่าน รองพงษ์วิทูลกันหา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพุทธสงฆ์โอภาสประชานุกูล ท่านเป็น ผู้บริหาร มืออาชีพ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ที่สำคัญอีกท่าน ที่ผมขาดไม่ได้เลย ก็ ครูสายผู้สอน ซึ่ง ผมถือว่า ท่านเป็น คุณครูแม่แบบ ที่ท่านทำได้ทุกอย่าง แม้ทุกวันนี้ ท่านก็ยังตั้งใจ ทำอยู่ โดยเฉพาะงานที่ท่านรับผิดชอบ
ครูนิตยาปึกไทยสงฆ์นะคะก็เสียดายถึงเอาคำสั้นๆก็คือเสียดายก็คือมีพบก็ต้องมีจากจากที่นี้คือจากในอายุราชการ เสียดายความสามารถ สามความมาดความสวยความน่ารัก ให้โอกาสน้องคนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่สาวนะคะที่มาร่วมงานกันซึ่ง มาจากต่างถิ่นก็เหมือนจากถิ่นมาอยู่บ้านตัวเอง ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ก็ในช่วงอายุเกษียณราชการนี้ก็ขอให้พี่มีความสุขคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ อันไหนที่น้องพูดอาจจะ น้อยอกน้อยใจผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับเริ่มรับราชการครู อาจารย์หนึ่งระดับสามที่โรงเรียน บ้านหนองรักอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนหกสิบเอ็ดคน ข้าราชการครูหกคน เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดท่าเยี่ยม ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนห้าร้อยสี่คน เพิ่มขึ้นเป็นนักเรียน นักเรียนก็เพิ่มขึ้นเป็นโรงเรียนใหญ่ขึ้น แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้บรรจุ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ก็รับราชการมาก็จากโรงเรียนขนาดเล็กก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการที่โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูลซึ่งโรงเรียนนี้ก็ เป็นโรงเรียนประถมที่ กับผมได้เรียนมานะครับเรียนในชั้นประถมปีศึกษาที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดนะที่โรงเรียนนี้ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลพุทไธสง จนถึงปัจจุบันนะครับที่จะเกษียณอายุราชการ ส่วนในเรื่องการทำงานนั้นตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ สมัยเรียนนั้นคิดอย่างเดียวคือสังคมเรานี่ จะดีเด่นด้วยเส้นสายตอนนั้นคิด คิดในเรื่องการทำงานเพราะว่าเห็นเพื่อนแต่ละคนมีเส้นมีสายเขาก็ไป ทำงาน ถ้ารู้จักคุณครูรู้จักอาจารย์เขาก็ใช้งานให้ทำงานให้ นะเราก็คิดอย่างเดียวว่าเออเราไม่มีเส้นมีสายนี่ คิดว่าเออสังคมเรานี้จะดีเด่นด้วยเส้นสายอย่างเดียวนะแต่เมื่อมาทำงานรับราชการ ได้ทำงานได้ ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงาน ก็ทำให้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปคือ ในการทำงานนั้นเราต้อง ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ คติในการทำงานของผมก็คือ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับอยากฝาก เพื่อนๆน้องๆข้าราชการนะครับที่ทำงาน ก็ให้ข้อคิดอย่างเดียวก็คืออยากให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ดิฉันนางนิตยาปรึกไทยสงฆ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลพุทธสงฆ์โอภาสประชานุกูล บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านงิ้วสปสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ย้ายมา ที่โรงเรียน บ้านพุทธสงฆ์โอภาสประชานุกูล ปัจจุบันก็คือโรงเรียนอนุบาลพุทธสงฆ์โอภาสประชานุกูล รู้สึกภาคภูมิใจ ในการ รับใช้แผ่นดิน รู้สึกภาคภูมิใจ ที่รับราชการอาชีพครู ที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน รู้สึกภาคภูมิใจ ในความสำเร็จ ของลูกศิษย์ที่ส่งต่อ รุ่นต่อรุ่นจนประสบผลสำเร็จขอบคุณสถาบันขอบคุณโรงเรียนและเพื่อนร่วมร่วมงานที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ ดิฉัน มาถึงจุดนี้รักและภูมิใจในเพื่อนร่วมงานและ ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการปิยะพุทธเพาะ คณะครูโรงเรียนอนุบาลพุทธสงฆ์ทุกคนที่ให้ความรักความเมตตามาโดยตลอดในชีวิตของดิฉันในการรับราชการอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพุทธสงฆ์ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าคอยรักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคน เดียวจะได้ไหม
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู ในโอกาสที่แสดงมุทิตาจิตแด่คุณครูสริญญาเงินไทยสงฆ์ ครูผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนบ้านคูนสระแก้วในโอกาสนี้ ท่านเป็นผู้ที่มีลักษณะครบถ้วนของความเป็นครู การให้ความช่วยเหลือเพื่อนครู การเสียสละรวมถึงการมีความกตัญญูกตเวทิตากับผู้มีพระคุณของท่าน ท่านถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ควรเคารพยกย่องเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการท่านก็ได้สร้างอนุสรณ์เกษียณให้กับลูกๆนักเรียน โรงเรียนเพื่อนครู รวมทั้ง พี่น้องในชุมชนด้วยการสร้างศาลาอุ่นไอรัก ซึ่งเป็นงบประมาณที่ได้มาจากตัวท่านเอง ครอบครัวของท่าน ลูกศิษย์ลูกหา ได้รวมกันเป็นเงินปัจจัย มูลค่าศาลานี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ถือว่าเป็นการสร้างคุณงามความดี ถึงท่านจะพ้นเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ด้วยความเป็นครูก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของเพื่อนครูลูกศิษย์ลูกหา โอกาสนี้นะคะ ดิฉันในฐานะผู้บังคับบัญชาของท่าน อยากจะส่งความปรารถนาดี และเป็นตัวแทนของคุณครูนักเรียนทุกๆคน รวมทั้งพี่น้องในชุมชนด้วย โอกาสที่ท่านบรรลุจุดมุ่งหมาย พันธเกียรติยศของท่านได้สิ้นสุดลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยังตราตรึงดิฉันเน้นย้ำก็คือ ความเป็นครูของท่าน เกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาด้วยมือของท่านเอง
จากการสัมผัสท่านคุณครูสริญญาเงินไทยสงฆ์ท่านเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถและเต็มเวลา มีความสนใจเด็กๆ และ สอดแทรกคุณธรรม โดยใช้เทคนิคการสอนที่ยอดเยี่ยม ทำให้นักเรียนและคุณครูรุ่นน้องให้ความเคารพและรักท่าน ท่านถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นปุญชนียบุคคลที่ทรงคุณค่ายิ่ง ในวาระวันเกษียณอายุราชการได้มาถึงนี้ ในนามตัวแทนคุณครูโรงเรียนบ้านขุนสระแก้ววิชานนท์ประชานุกูล ก็ขอให้ท่านมีความสุข ความสมหวัง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีชีวิตในช่วงเวลาเกษียณอายุราชการนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีที่ทำหน้าที่ครู สามสิบเจ็ด ปีกับ สี่ เดือนนะคะ สร้างลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า บางคนก็มีอาชีพที่มั่นคงแข็งแรงนะครูก็อิ่มใจมีความสุข แต่บางคน ก็ล้มลุกคลุกคลาน ครูก็คอยช่วยเหลือนะเท่าที่ ความสามารถของครูคนนี้จะช่วยได้ นะ ลูกศิษย์ทุกคนมี ครอบครัวที่มั่นคงนะจนถึงตรงนี้นะนั่นคือความอิ่มใจของครูสริญญานะฮะ คติที่ใช้ในการทำหน้าที่ครูก็คือทำอะไรทำจริง หรือกยิลาเจกยิลาเถนังนะทำเต็มสามารถก็อยากฝาก เพื่อนครูลูกหลานนะคะให้ตั้งใจทำหน้าที่มันจะมีความสุขในจุดที่เราเจ็บงาน อย่าเกเรกับผอ.นะคะเพราะในห้องเรียนของเรามีลูกนักเรียนเกเรแค่คนหนึ่งเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าเป็นครูเกเรในองค์กรในแต่ละโรงเรียนสักหนึ่งคน ท่านผู้อำนวยการก็คงจะปวดหัวพอสมควร จะเป็นตัวเทสตัวที่พัฒนายากนะคะเราเกิดมาเป็นครูแล้วเราต้องสู้ปัญหานะคะก็รู้สึกใจหายพอสมควรในการที่จะ ได้หยุดทำหน้าที่ครูในตรงนี้ ด้วยเป็นบุญแต่ปางก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูในกลุ่มพุทไธสงหนึ่งหรือน้องๆ ครูโรงเรียนบ้านคูนสาแก้วนะอันเป็นที่รักนะของครูสริญญาคนนี้นะฮะก็คงคิดถึงนะฮะ ทุกคนคอยส่งกำลังใจให้ตลอดนะก็จะไม่ลืมตรงนี้ ก็ต้องขอโทษทุกคนที่อาจจะเคยทำไม่ดีด้วยคำพูดหรืออะไรต่างๆด้วยการกระทำอาจจะไม่ถูกใจอะไรลักษณะนี้ครูสัญญาก็ต้องขอโทษในตรงนี้ด้วยก็แล้วกันนะถือว่า บางครั้งนะเป็นคำพูดที่คิดน้อยอะไรลักษณะนี้นะคะแต่ไงก็ตามก็รักทุกคนที่ขวางหน้าอันนี้ก็เอาไปใช้นะ แล้วทุกคนก็จะรักเรานะเกลียดทุกคนเขาก็จะเกลียดเราเช่นเดียวกัน ขอบคุณเพื่อนครูทุกทุกท่านที่คอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือครูคนนี้ด้วยดีเสมอมานะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการได้ทำหน้าที่ครูต่อไปนะเพราะอาชีพครูนี้นะใครๆก็ชื่นชม
ไว้ในใจ
นะ
เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไงให้เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ